พบพ้อกันอีกแล้วปะลุงเอ้ยบ่าวขวัญ บ้านนา บรรยากาศยามเที่ยงๆหากะขึ้นแต่ลกกาปะลุงเอ้ย
กินข้าวกันมา
สบายดีป่ะลุงทำไมลูก
สบายดีป่ะลูก
น้องจักรจันทร์
น้องแคนดี้น้องจักจั่น
กินข้าวสบายดี
เด้อพี่น้อง
อืม
น้องดอกสอนสบายดีป่ะลุง
กินข้าวเด้อสวัสดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลูก
น้องดอกสอน
ข้าวเที่ยงกินข้าว
อาหารเที่ยงมื้อนี้ปะลุงป๊าดตำบักหุ่งใส่หัวหอย
แม่
กินไก่สุกหน่อไม้
ปิ้งไก่ซุปหน่อไม้มีแต่อาหาร
ไก่ย่างส้มตำ
แซ่บๆปะลุง
สบายดีป่ะลูก
เอาให้หมด
หัวหอย
เอาหัวหอยไป
กินกันหลายคู่หลายคนเป็นตาแซ่บอีหลีพู้
แซ่บอยู่ได้ เมื่อยๆกินข้าวห่วยต้องปัดถุงมวยแล้วเจ้า
บับบับ
อ้าว
อยู่เถียงไร่เถียงนาปะลุงเอ้ยบรรยากาศโคตรดีเลย
สีสุดๆเนาะ
กินข้าวอยู่เที่ยงนาหน่อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศโคตรดี
ลม ลมเย็น
มันขึ้นมาเลยอ่าเนาะบดเนาะ
ๆรอบแรงถึงบดด้วย
แรงบ่ได้ละ
ไม่ใช่เมื่อวานรอบแรงมาเอาเย็น
เปลี่ยนมุมปะลุง
ก็ก็เอามาคือกับสั้นอยู่อยู่ยังมาเหรอสอบเรื่องเรื่องครับ
เขา เอาไว้ว่า
ลูกก็ได้นะ
นี่นะนอนก็ได้
เขา
อิ่มแล้วบ่
เลยปะ
เอาเติมน้ำมันบ่
ดำนาต่อแล้วเนาะบาดนี้
อืม
โอ้ยให้หน้าเพิ่นน่ะนะปะลุงเอ้ย
เอาเติมน้ำมันบ่ เอาเติมน้ำมัน
บ่าวขวัญเห็นแล้ว กินเงาะแทนพู้
ขาได้บางอย่างอยู่
อืม
ชาวนามันต้องเจอกันอยู่แล้ว
ขาดหน้าให้ปักใหญ่อยู่ตึงตึงสองคนดำพี่น้องเอ้ย
ใครได้มันห่มได้ดำแถวห่มก้อยค่ะจ้ะ แต่มันเครื่องเลือดจะมันเครื่องยังไงหมู เอาไปก่อน เอาไปวะ
ห้ามไปอยู่เฮา
เอาไป
ห้ามไปอยู่เฮา
เลี้ยวเบิ่งเขาสิกระเพาะหัวขวัญกินเข้าไป เปิดมาว่าสิกินเลี้ยวเบิ่งโอ้ยบ่ได้เขาว่าอยาก
เป็นไร
ตำหมาอะไร
ไม่แสบบ่
มันผัดผากินลงไปคือจุกเนาะ
มื้อวานนี่มาหา
เขากินหวังมันสมมันหวาน
มาหาเลาะเบิ่งเอาผักขะแยงปะลุงเอ้ยบ่าวขวัญก็ได้ ไปตำหมาก
แม่
กระท้อนมื้อคืนนี้ เจ้าติดใจอีกแล้วว่าสิสั่งเขามาอีก
เอาไปไหนหัวหอยบ่
ยังไงแม่อยู่น้ำไหน
เอ็ดนั่นน่ะ
เป็นยังไง
นั่น
อ๋ออีน่ะ
อ๋อแต่นะ
ป๊าด
ไอ้มี่ยินน้ำให้ร้านเนี่ย
มา
เห็ดอ่อน
แต่ยินว่าเฮ็ดก่อออกเราไปหาเฮ็ดก่อด้วย
ไอ้น่ะดูรถนั่น
ประมาณ
มามา
คัก
เงินเอา
แน่
อีหลี
อยากมาเนาะ
เนี่ย
ยังมีเนาะเดี๋ยวมี
เขาเอาแข็งแข็งได้
ผู้ดีแหละ น้องมวยเพิ่นก็โลกาบ่าวขวัญก็สิไปหาเห็ดต่อปะลุงเอ้ย
เนี่ยบุคำอยู่เนาะมัน
แม่จะเอาในนั้นเหรอ
อ่ะ
อุ้ยงามอีหลี
ลูกเรียกมาแล้ว
มาเอ้ยมา มันข้าวเนี่ย
เราไม่ได้มาเขาบอก
เอาเลย
อืม
นี่ข้าวเนี่ยสิกินเบิดดิ
ลูกหมอนี่วะมาให้ป้ากิน
อัน
จอกหนังยี่ๆอย่างนั้นนั่น
ข้าวเยื่อนนะให้บอกว่าให้พ่อใหญ่เอาไปเกลือไก่กับอะไรไปเฮาน่ะผีเต็มติ๊บผียกออกอีกนี่เอ้ยเอารถเอาไปซองของเฮานี่แข็งเลยเขาจะกินแล้ว
อืม คือแกงว่ะ
แข็งเลยบ่มีข้าวเย็น
อิ่มไหมลูก
เอาเลยเอ้ย
โอ้ยผมกินก่อนเจ้า
อืม
เอากินก่อน
กินข้าว
อืม
แล้วแล้วอยู่แบบมันบ่แซ่บมันอยู่มันอร่อย
มันหวานเนาะ
อืมหาเวลา
ไปซ้ายไปขอบ่
บ้าเอาไปแล้ว
ให้พี่ประกอบ ยังเฮงแล้ว
มา
บ่าวขวัญก็สิลองไปเบิ่งปะลุงเอ้ย
หน่อยไปได้ไหม
ไปยุ
ปะเห็ดห้อง
ตีเป็นวายุ
ขอเพิ่นก็ให้ดอก
แม่
อันนี้มันก็อันที่หลายกว่า
ปีกายนี่ก็ไปเอาเด้กับน้องมวยปีกายนี่
แม่น
แต่หน่วยหวานได้แต่นั่นนี่ไปซื้อแล้วมันขม
มันใส่
นั่นเรื่องเมนูของบ่แซ่บ
นี่
หวานบ่
ผม
นั่นมันขม
ผม
เอาก็ว่าสั่นเลย
มันบ่ทุกแล้ว
ไปกินใส่กันกับโออิชิจนสิเบื่อ
โอ้ย
ยังมาหน่วยหน่อยพอหน่อยนั่นอย่างเงี้ย
งานน้อยมีแต่แต่ใน
ในบัดนั้นคือยางบักม่วงกระซอกในปากนี่
ถ้าเป็นคน
แม่น บ่เมื่อวานนี่ก็หวานอยู่นะบางหน่วยน้อย
ไปไปกะ
อืม
กลับไปอัน
บ้านมันจะคล้าย
เดี๋ยวแต่มึงกลับ มา
เขาเฮาเนี่ยจี้ยันจี้แต่มันแล้วพวก
น้องดอกซ้อนได้จักมัดมื้อนี่
ได้สี่สิบ
โห
โอ้นะ
สี่สิบฟาด
สี่สิบเออสามสิบสองสิบแปด
ได้กำสี่สิบพันเลยน้องจักรจันทร์เด้
สองนะพี่สองนั่นเอานี่ปูพี่
น้องจักรจันทร์ได้สี่สิบประสร้างในเศร้า
อืม
น้องจักรจันทร์ก็ได้สี่สิบว่าซั่น ส่วนน้องปิ้วเขาได้บาทนี่
สามสิบ
สามสิบหมายคือว่าไว้แค่สามสิบนี่ <laughs> ได้หลายกว่าหมู่ได้ สามสิบเพิ่นมากกว่าหมู่อีกว่าซั่น
สามสิบเจ็ดสามสิบสอง สามสิบแปด
ยังจะข้าว
กินน้ำอุ้ยเฮ็ดก่อนั่นนี่
สามสิบแปดหมัดดูเอาไปสอง อย่างนี้
เฮ็ดก่อนั่นเลย
พอดีแหละพ้นตกเด้เฮ็ดก่อออก
อืมมันจะงาม
บ่าวขวัญก็สิไปล่อง ออกไปหน้าปะลุงเอ้ยออกไปหน้าตาเพิ่นว่าให้
หวยควันแล้วจะแนม จะแนมเฮ็ดก่อ
บ่าวขวัญมาเอาลูกนำแม่ใหญ่เพิ่นหึ
เละเลยเรา เนาะ
สองกันอีกให้ปวด
อืม
เบิดนะคะ
ป๊าดเฮ็ดหั้นนะ
หมักเขาหมักมีแต่เห็ดบดอย่างเดียวถ้าเห็ดละโงกกับเห็ดขม
นี่ไงนี่ไงอู้
นี่นะ
อุ้ยเจ้าน่ะใส่เอื้อทองอันนี้
สวยมาก
สวยให้นี่
เออ
ตอนจะไปนะ
อืม
หมุนดอกนี่กะโอ้ยนี่นะดอกนี่
เดี๋ยวพอจะเหมาอยู่เบ่คืนเนาะ
อืม
โอ้ยเฮ็ดเน่า
เฮ็ดอันนี้ออกบ่
เอาปะ
สงสัย
ให้เพิ่งกับมักกันดีนี่แหละ มักแต่ละงูกับขมนะให้มันเกิ่งกับเกิ่งโลด
ในเราตาให้น่ะสำบุญเลยนะ
เนาะ
อือฮะ
อัน แม่ง่วง <laughs>
มันหมักนะจะเผิงนะคือว่าแกงแซ่บ
แซ่บอืม
ของกุดๆคือว่า
อืม
กูจะกินกับบ่มักไอ้เพิ่งบ้านน้องมวยเห็นแล้วบ่น้องมวยเอามาหาได้นี่ไปให้ไปเท่าไหร่พ่อมันทำเขาโอ้ยเอื้อนอันทำมัน
มันเบื่อแล้วก็เรา
โอ้บ่บ่ทำแค่กิ้วนี่นี่นี่แหละทำนี่ที่ตีน
ที่เพิ่งยังเป็นนั่นน่ะ
ตีนมัน กินตั้มอ่ะ
มันดอกสมบูรณ์
เขาฮ้องเห็ดตับเต่า
ไอ้เพิ่งมันก็บานอ่ะ
น้องน้ำอะไรว้าว
มันจะว่าแม่ได้ยันเบื่อ
เหนื่อยมันจะเหนื่อยอ่ะ
อืม
เขา เขาบ้าน บ้านน้องมวยน่ะ
มันเขาหนึ่งในตู้เย็น
กินกัน
อืม
เขาเอากิน
ร้อยโลละสามพัน
เขาไปซื้อโลซาวพันกีบ
โอ้ยที่หาดอกก็เลยโล่เลย
นะ
นั่นนะวัดที่หันดอกเอ้ยต้องดอกตัวโล
เพิ่งยังข่อยกับบ่มักเอื้อยแต่ประเภทเฮ็ดค้อนนี่มักเบิด
อืม
อยากแห้งก็มักเฮ็ดเบิดนี่มักเอ้ยอยากแห้งก็มักยังก็มัก
โอ้
เฮ็ดปวกก็บ่มักเลย
ตัวไอ้ฟอนน่ะ
บ่มากเขามักไปหา
เห็ดปวกหวานมันบ่แซ่บ
บ่หามาบ่ได้กินอ่ะ
แซ่บ
จะแซ่บบ่เห็ดปวก
อืม
อืม
เราบ่ บ่ บ่ บ่ปานใด
เห็นละเก็บลง
เออ
เรามักแรงคือเห็ดเผาะ
อืม
เฮ็ดเพาะน่ะ
บ่เขามักเขานั่ง
อือ
อืม
เราบัดมักสุดใจ
แต่กินได้อยู่
อยากมันบ่มักเลยเนาะ
อืมแต่มันบ่
อืม อืม
ซื้อเลยเห็ดเพาะซื้อนี่
บ่ซื้อหั่นน่ะเพราะว่าเราบ่มัก
เราพานจานน้อยๆนั่นซื้อมากินเฉย
เออ
ว่านางเว้ย
อืม
เอาหาย
บ้านน้องมวยออกบ่
น่ากินแต่กี้มักทั้งนี้มักกินแล้วที่บ่แล้วบ่แม่
บ่แม่นเลย
เพราะว่าบ่แม่นเฮามากินบ่เกินเฮาเสือซ้ำบ่อยากซื่อๆเฮ็ดบดแกงก็มักซุปก็มัก
ตัวใหญ่ยังสมัง อืมบ่อยากให้บดเนาะ
อ้า
อืม
เอาคุยตำบักถั่วก็มักมันดอกดิบมาคุยนี่เอื้อย
อืมก็แซ่บ
บะแกงบะแกงเห็ดบะแกงบะซุปก็จะอยู่
ไอ้ทอง
อืม
ไปมื้อน่ะไปอั่นเอาอั่นหน่อไม้เพ็กน่ะป๊าด สมาออกคักแท้น่ะ
ลายบ่เฮ้ย
เออหน่อไม้เพ็กน่ะ
นี่น้ำมันคือออกหัวปีได้ปะ
ย่ามมันน่ะเนาะ
มัน มันฝนตกมันออกเป็นบางบ่อนได
ไปเบิ่งอยู่ตลาดปากซองยังน้อยเผ็กนะป้อ
บอก
มันออก
นแถวในมือนี่นะ
เออ มันออกเป็นบางบ่อน
ว่าสิเฮ้ย
อืมน้ำตุ้มห้างอยู่กับปันไดเดียวงามนะมาจะเอาน่ะเป็นกระตา
บัดทางนี้มันบ่ออกได้เอื้อทอง
แม่น
มาเดียบเอาปี
ทางห้วยหินแตกน่ะบ่ออก ออกมาออกซ้ายนี่
แต่ตัวได้ใจหัวหิลันบอก
ทางลัด
นี่เอื้อย
ห้วยหินลาดขึ้นไป
ดำหน้าแรกเนี่ยเขาก็ไปเอาเลยแหละเป็นตาเป็นตามาไกแหละกูปีเนี่ยได้เห็ดทง
มันก็แม่นอยู่เฮ้ยหากออกหัวปีใช่
อืมค่ะ อืมแต่มัน
เออออก
อืม
ให้อันถ้าไปเอานั่นบริษัทคันนี้แหละตัวนี้อ่อนๆฮะมันบักใหญ่จะพูดคือเองนะเลยมันขับไปอยู่
อืมหอมได้เฮ้ย
อืม
แกงอ่ะแซ่บ
ก็เห็นอยู่ปากซองอันนี้นะ
อืม
ข้าวบัวหมากเอื้อยมันหยาบ
อ๋อ หลายก็หลายแท้
เฮ็ดอะเฮ็ดอันนั้นอันหน่อไม้น่ะบ่
แข็ง
หน่อไม้เพ็กน่ะ
เออน้ำมันพริกนะใบแกงนะเออแซ่บได้มันหอม
หลาย ทางปากช่องก็มี
อืมข้าวบัวหมากของไม่ไหล
หอม ว่าเฮ้ยเฮาลงบาน้ำมันพริกได้แซ่บ
ฮะ บ่ตะกี้เฮาแซ่บเอื้อยบัด
เราก็ว่ากลัว
เออ
เฮามากินแล้วมันออกแข็ง
เฮากลัวน้ำมันไหลตัวบ่บ่
เออ
เออ
มันบ่
ๆอืมแข็งเอื้อย
กินมื้อละเบิด
มันแข็งแล้วก็พอเฮาอยากขึ้นมาเฮามันหยังไม่แข็งเลยแล้วขึ้นทำไมบ่ทุบมันพวกพวกมันเย็นมันแข็ง
เขาเลยผมสิลบซะเนาะ
เออบ่เฮ้ย
อืม
อืม
ที่เฮาหมักแล้วมากินน่ะ
ว่าหมักบ่คือกันเนาะ
อืมละหมักเลย
แม่นแม่น
อืมเฮาแบบหมักเผ็ดเออนั่นไปได้มาเผ็ดเฮา
หักเฮาหมักหน่อไม้ไหล
เราก็หน่อไม้เพ็ก
อืม
มักมันไม่ไหลแต่ก็ไม่สั่งไพ่
มันมาจากไพ่น่ะอ่อนเนาะ
อืมอ่ะ
แม่น
แกงมื้อน่ะโอ้ย
จังหวะเพื่อเพื่อลงอยู่ว่าสิได้เย็นขนาดแบบ
เบิด ปลานั้นยังบ่อันน่ะ
ของแข็งสิ
นี่
ตะกี้นะโลละพันเดือนนี้สี่โลหาพัน
แย่งเบิ้ลแย่งยัง
มันก็ถึงวัดน้ายังอ่ะ
ขึ้นทุกอย่าง
อืม
ยกเว้นขาแรง
อืม
ไปแรกยังบ่ขึ้นบ่แต่ว่าสองร้อยหา
เนาะอยู่โตเนาะ
แต่ว่าสองร้อย
ขาแรงนี่ไม่ได้อยู่โต
อายุโต
แต่ว่าสองร้อยหา
อืม อืม
ขาแรงอายุโตเลยขาแรง
เพราะจะขึ้นไหนจังหาจักสิบก็ยังดีขาแรงเนี่ย แล้วก็บอกขึ้นบอกเกินแท้
นี่บ่ ขึ้นได้ได้ผู้จ้างกับบ่มีเงิน
เนาะเว้ย
ผู้จ้างกับบ่มีเงินจ้างกับบ่มี
อีกอย่างก็
อืม
ได้ยินว่าเงินลงเงินลงลงก็ลงจริงหากของเขาเจ้าบ่ได้ลงได
แมน
เงินน่ะลงแต่ว่าของมันบ่ลง
อืมบ่ลงเลย
ลงก็เป็นบางบ่อนดอกแค่รถไปแต่ทางใดนี่ยังบ่ลง
บ่
หาสิอุ่นแท้อันนี้นะ
ไปโอไปแตะอยู่ไสนะ
งานเท่านี้แหละ
ร้อยตัวเลย
เออได้ๆขนาดนี้
หาสิ
ขึ้น
อืม บัดหาที่อุ่นบัดมันขึ้นนี่คือจังหวะ
ลง
ลง
อืมลงลงหกลงสองพัน
อืมลง
ที่ห้าสิบ
แม่นๆ
บัดสี่สิบแปดอืม
หานมาใหม่นะลงกับมือเงินขึ้น
คืนนี้ อืม เออ
อืมแซ่บคักแซ่บแน่ปะลุงเอ้ย
อืมแซ่บเลยได้
คักอีหลี
กินเบิดบักลายนี่
น้องมวยอย่าตำลังหมู่เลย
แซ่บเลือดแต่ของกินเดี๋ยวนะจริง
เอาแห้งตอนแรง
อิ่มบ่อิ่ม มันแซ่บไหมกินอิ่ม
กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิได้ไปเฮ็ดอั่นของกินให้ยายอีกอยู่เรือน ยายก็บ่มีเวลาปะลุงเอ้ยขออนุญาตนำ
อาจารย์นั่นนะ
ไปถ่ายไปหยังก็บ่มีเวลาว่าซั่น หลานชายก็ แอบกะด้อ
ตาอูปะกะยาพผิดตก
แม่นญาติพี่
อืม
นอนกลางคืนปะลุงเอ้ยสิเว้าให้ฟัง หลับแล้วยังปีนวุบโลด <laughs> กลางคืนน่ะ เอาล่ะปะลุงฮอดนี้ก็สมาพอควรแล้วเฮาก็สิลาคลิปไปเพียงเท่านี้จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่าเด้อปะลุงเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อไป
เจ๊ยังไปนอนบ่คือ
พ้อกันโอกาสหน้าสบายด
ดำหน้า รับีตาไปมันเนี่ยนี่